สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Opel ทะเบียน หนึ่ง ขอไข่ เจ็ดเจ็ดสามเจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้คือ Opel Rekord C ปี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ ตัวถังมีสีหลุดล่อนตามที่เห็นนี่เลยนะครับ เหล็กยังหนาอยู่นะครับ ไม่ได้ผุทะลุนะครับ เป็นแค่สีหลุดล่อนนะครับ ถ้าชอบสไตล์เซอร์ขับได้ ไม่มีปัญหาครับ ถ้าอยากได้เนี้ยไปทำเอานะครับ รถยืนคันสภาพสวยเลยครับ ตอนนี้แม็กขอบ สิบห้า แม็กใหม่ จัดทรงโหลดนิดหน่อยครับ กำลังสวย ขับได้ดีไม่ลำบากไม่ติดนะครับ จะเป็นผิวแบบนี้ครับ เหล็ก เหล็กหนามากครับ เหล็กหนา แบบนี้นะฮะ เหล็กหนานะครับ ไม่ใช่เหล็กบางๆ กระจกใหม่นะครับ เบาะคู่หน้าตอนนี้เป็นเบาะเดิมหนังเดิมเลยนะครับ วางเครื่องใหม่วาง สาม เอส Auto มาแล้วนะครับ ขับง่ายครับ โดยรวมสำหรับผมถือว่าสวยนะครับ ผมชอบมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์นะครับ เปิดเติมน้ำมันจากด้านท้ายนี่นะครับ ส่วนเปิดเติม เอ้ย เปิด ฝากระโปรงต้องเปิดจากด้านหน้า เปิดจากด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ พวกคิ้วกันศาสตร์พวกนี้อยู่นะครับ ภาษีไม่ขาดต่อเอกสารชุดโอนครบนะครับ เครื่องวางใหม่เป็น สาม เอส มานะครับ รถใช้แก๊สนะครับ เครื่องยังไม่ได้แจ้งลงเล่มนะครับ ถ้าอยากโอนจัดการให้ได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้เครื่องลงเล่มไปหาวิธีจัดการเอาเองนะครับ แอร์เย็นนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ รถทำความเร็วได้ดีครับ ทดสอบขับไกลมาเกิน ห้าร้อย กิโลครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Opel Rekord C คันนี้ ขับใช้งานได้ครับ เอาไปออกงาน เอาไป ปั้นต่อให้สวย หรือจะไปทำอะไรก็ได้ครับ รถขับกินลมชมวิวตอนเย็นๆได้สบายมากเลยนะครับ เกียร์ออโต้ขับสบายครับ น้ำฝนทำงานได้นะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Opel Rekord C ปี หนึ่งเก้าหกแปด คันนี้ สวัสดีครับ